เห็นครับ
คาด belt ก่อนนะคะ
เต็มที่เลยนะครับ ก่อนออกรถนะคลายกล้องได้
เพื่อความปลอดภัย ดึงไว้แน่นๆด้วย
ใช่แล้ว
ออกแล้ว ยังยัง โอ้ย safety belt ทำงานนะ เหมือนเล่นไอ้นี่เนาะเครื่องเล่นเออ ชีวิตยังโอเค ชีวิตยังโอเค เดี๋ยว breakfast ที่เรากินไปเมื่อเช้าอ่ะ
มันไปปั่นช่วง
เรียบร้อยครับผมขอบคุณที่มาให้แกล้งนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
หูจะดับ กรี๊ดกันเหรอ ถูกต้อง